สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วค่ะ ปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุ คือการปวดเมื่อยตามร่างกาย อันเนื่องมาจากความเสื่อมของสังขาร และยิ่งถ้าความเสื่อมนั้นเข้ามารุมเร้าก่อนวัยอันควร ก็มักจะสร้างปัญหาต่อการใช้ชีวิตประจำวันสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เธอมีวิธีการรับมือกับอาการปวดเมื่อย ที่มาพร้อมกับการควบคุมระดับความดันโลหิตและไขมันในเลือดค่ะ วิธีดังกล่าวคืออะไร ไปติดตามจากคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าเชื่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าเชื่องคะร้านขายของชำร้านนี้เป็นร้านของคุณป้าเชื่องหรือเปล่าคะ
ค่ะ
โอ้นี่ดูแลเองทั้งหมดเลย
ค่ะ
เรียงเองจัดของเอง
ค่ะ
โอ้อย่างนี้เวลาเรียงของปวดหลังไหมคะ
ปวด
ปวดเหมือนกันเนาะ
เมื่อก่อนปวดแต่ทุกวันไม่ปวดแต่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ปวดแล้วแล้วเมื่อก่อนมีปัญหาสุขภาพอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ มันเมื่อก่อนมันเพลียมากถึง มึนหัว
ค่ะ
แต่ถึงกา มันใจสั้นวูบประจำเดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้งเมื่อก่อนน่ะ แต่นี่หลายเดือนเลยนะไม่เป็นตั้งแต่กินน้ำเม็ดนี่มันไม่เคยเป็น
อันตราย โอ้แล้ว รู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงจ๊ะ
ไอ้อินตาเตียงก็กินอาการดีขึ้นเลยของเขา
ค่ะ คุณตาเตียงตาเตียง เป็นเพื่อนบ้าน
น้องชาย
อ๋อเป็นน้องชาย
ค่ะ
ค่ะตาเขาทานน้ำเห็ดแล้วเขาดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งคุณป้าก็เลย นะ
เลยเอามากิน
ลองแลนะ
ไม่โล่งเลยกันนี้กินท่าโวน
กินถาวรเลย ไม่ลองแล้วนะคะ
เพราะอาการดีขึ้นทั้งมีแรงขึ้นทั้งน้ำหนักก็เพิ่มขึ้น7 กิโลกินอยู่3
ค่ะ ค่ะ
เดือน4 เดือน
อย่างที่
ความดันก็ไม่มีเลย
เมื่อก่อนเนี้ยวูบๆเนี่ยเพราะว่าคือระดับความดันมันขึ้น
ความดันสูง
แล้วตอนนั้นไปหาหมอคุณหมอเขาตรวจแล้วความดันเราสูงแค่ไหนคะตอน
220
220
ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้140
โอ
ปกติ้
ยเป็นแบบว่าสบายๆนะคะแล้วก็อาการวูบไม่วูบมา
จ้า ค่ะ ไม่วูบเร็ว
ตั้งแต่เริ่มดื่มน้ำเห็ดมากี่ขวดแล้วคะ
มาขวดที่สองตั้งแต่ขวดที่สอง
กินได้กินอิ่มนอนหลับ นะก็เลย
อิ่มไม่รู้จักอิ่มเลย
<laughs> กินร่อยเนี่ย
นั่นแหละกินได้
<laughs> ก็เลยไม่รู้จักอิ่มเลย
ไม่รู้จักอิ่ม
ค่ะ
เมื่อก่อนกินวัดถึง3 ครั้งซึ่งตัวตีล่างพอกินน้ำเม็ดเลยวัดถึง4เลยวะ
อ๋อแล้วหลังจากที่สุขภาพเราดีขึ้นกินอิ่มนอนหลับความสุขมีเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าให้เทียบความสุขนะระดับความสุขมันเพิ่มมากขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณนี้ช่วงนี้ก็เรา100%เลยช่วงนี้นะ
100% เลย
ค่ะ
แหม
ไม่มีไรเลวในหัวใจ
โอ้ยมันบ่ายใจนะ
ปกติดี สบายใจ เมื่อก่อนนอนคิดเลยว่าตายวันไหนวะ
อื
<laughs> คิดปานนั้นเลยแหละ
ม ค่ะ
เพราะมันนอนไม่หลับ
ค่ะ
มันปวดเหนื่อยเลย
ค่ะ
ป้าเชืองก็เห็นลุงเตียงก็กินนั่นนะ
ค่ะ
เลยตึงกับป้าเชืองเอามากิน
ค่ะ
เลยตึงอาการมันปกติมันอาการเดินดีขึ้นมากดีขึ้นเยอะไปหาหมอทุกครั้งที่เขานัด
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ก็ยังไปทุกครั้งนั่นแหละแต่ว่าก็
ค่ะ
มันดีขึ้นเร็ว
ค่ะแล้วคุณหมอเขาชมไหมทุกครั้งที่ไปหา
เขาชมเขาว่าควบคุมปกติดีมาก
ค่ะ นะเวลาที่คุณหมอชมเนี่ยโอ้ยทุกคนไข้ทุกคนค่ะเนี่ย
ดีใจ
ดีใจ <laughs> ได้ฟังคำชมแล้วก็บ่ายใจ
<laughs> ดีใจมาก จ้า
<laughs> นะคะวันนี้ค่ะเพื่อเพิ่มเติมความบ่ายใจมากกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ฟ้ารุ่นรู้มีของขวัญมาฝากคุณป้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
เป็นของขวัญจากธรรมชาตินะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะคุณป้าจะได้มีความสุขมากขึ้นเป็น
ค่ะ
200% ไปเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุขใดไหนเล่าจะเท่ากับสุขกายสบายใจ เพราะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ความสุขเช่นนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างจริงจังสม่ำเสมอ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ ช่วยเสริมสร้างสมดุลไปพร้อมๆกับการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ